ถาดหนึ่งคิดยังไงคะ
สามสิบห้าบาท
นี่นี่นี่ค่ะ
อ้าว เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยใส่หมวกกันน็อกมาเดินเที่ยวงานวัดเนี่ยมึงอย่าบอกนะว่าถอดออกมาเนี่ยแล้วหัวเหมือนกูเนี่ย <laughs> ไม่ต้องปกปิดลูกเปิดเผยเลย <laughs> คนเราหัวล้านก็ไม่เกี่ยวยิงตามสบายเลยนะลูกนะ
เออแล้วถ้าเกิดหนูอยากได้ตัวใหญ่นี้ต้องยิงยังไงคะ
ยิงให้ล้มห้าตัวลูกเอาตัวใหญ่ไปเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ตามสบายเลยลูก
เฮ้ยยิงให้หน่อยดิเอาตัวนั้นที่อยู่ข้างสีแดงมีหัวใจเหลืองๆอะ
ว่า
ฮัลโหล สุรีเหรอ วันนี้พี่มาเปิดร้านที่งานวัดเนี่ย ของขายเพียบเลยจะมาเที่ยวไหมล่ะโอ้ยเหี้ยไอ้หนู ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย
โทษครับ
ที่วัดไงตรงสี่แยกอะ ชื่อวัดชื่อเนี่ยโอ้ยสัตว์โอ้ย
แน่ใจนะว่านั่นชื่อวัด
นี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะยิงฝั่งไหนทางมึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้นสุรียังอยู่หรือเปล่าโอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป มึงนี่ตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเว้น ไปไหนวะเร็วจังเลย อะไร